Sag mal Hallo, Duman. Hallo, Duman, Duman.
ไอ้ดัสอุ้ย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  ไอ้ดัสโอ้จับให้ได้เร็ว จับให้ได้ จับให้ได้ แสงอะไรอ่ะ แสงอะไรหืม มันดูมันจับแสงจ้ะทุกคนน้องจับแสงจ้าโกอุ้ยอุ้ย
ให้อาหารน้องแมวจ้า
อะไรคะหืมอะไรคะ อะไรคะชัส
ดูมานจะไม่กินอาหารเปียกนะคะทุกคน น้องชอบทานอาหารแห้งจ้ะ อาหารเม็ดแบบนี้ค่ะ อาหารเปียกเราเคยให้แล้วเขาไม่กินเลยจ้า
เล็กค่ะดูมัน อร่อยไหมอุ้ยกินใหญ่เลย กินใหญ่เลย กินด้วย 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 นมนี่ก็เป็นนมเฉพาะที่แมวทานได้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องจะกินหรือเปล่า แต่ก็ลองเห็นน้องดื่มไปนิดเดียวเองค่ะอร่อยไหม อร่อยใช่ไหม โอ้โห กินใหญ่เลยนะ กินใหญ่เลยนะ พี่ดูมานกินใหญ่เลย โอ้โห หมูอ้วนกินใหญ่เลย <laughs> กินใหญ่เลย อร่อย อร่อยเลย โอ้โห กินเลยลูก อร่อยเนาะ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย ขอบคุณนะครับ อร่อยมากๆเลย